อัตโนพุทโธปรัสสะพุทโธ กิงอนิสังสังปัพพชาระพติเตณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในการบรรพชาอุปสมบท ของเจ้านาคซึ่งมีคณะเจ้าภาพ ประกอบไปด้วย คุณโยมสทประยูรนันนัง คุณโยมสทประยูร และคุณโยม บุญฉันนะ วักสังเป็นประธาน และมีคุณพ่อ สายัน และคุณแม่อโนมาสว่างอารมณ์ บิดามารดา เป็นเจ้าภาพ